ม่วยเขียวรอดค่ะ
อ่าเป็นชื่อกลุ่มทำเกี่ยวกับอะไรคะ
พิพิธภัณฑ์ที่รวมกลุ่มเขา
อ๋อ
แต่ว่าเขาอะ ไปประชุมไปอะไรไปได้ทุกอย่างเนี่ยทำมันเรื่อยๆอะ
จุดเริ่มต้นของการทำนี่คือยังไงคะ
ก็เคยปู่ย่าตายายเขา
สอนไว้ใช่ไหม
สอนเราก็จำเขามั่งสอนมั่ง ทำก็ตั้งไอ้ ขมองอีเป็ด
คืออะไร
<laughs> เป็นขม่องแต่ทำเป็นรูปเป็ดอะ
อืม
อ๋อแต่ก่อนนี้เขาก็จะทำทุ่นลอยไปเรื่อยลอยก็น้ำอะ ได้ปลาเอาใส่ไปนี่ทำมีทุ่น เหมือนเป็ดมันลูกยาวๆหน่อยอะ ในนั้นเขาถ่ายไปนะ ถ่ายไปแล้วก็ทำทุกอย่างอะ ตามฉลอมตาเฉลวอีนี่ตะกร้า
ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
อย่างนี้มันเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กค่ะลูกใหญ่เขาใส่ตะกร้าใส่ผ้านะลูกละ100กว่ามั่งอะไรมั่ง
อันนี้ใบลูกเท่าไหร่คะถ้าเป็นขนาดนี้
อีนี่ก็ไม่เอาถึง100
ประมาณเท่าไหร่คะ
วัน ประมาณ80 90อะไรเนี่ย นี่ก็ไปใส่บางคนเขาชอบเขาว่าแน่นหนา มัน เหมือนว่าใส่มันไม่เหมือนพลาสติกอะ
อืม